สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ขุนศรีขายที่ดินวันนี้พามาเยี่ยมชมที่ดินย่านอำเภอไทรน้อยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ริมถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ ฝั่งนี้มาจากถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ มาจากตลาดน้ำไทรน้อยนะครับ ส่วนด้านนี้สามารถไปทะลุกับเส้นสามสี่หกหรือว่าเส้นปทุมบางเลนนะครับ ไปประมาณสักสองกิโลก็จะเป็นสี่แยกไทรน้อยเลี้ยวขวาก็ไปออกแยกนพวงศ์ได้เลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอบางเลนไปนครปฐมได้ ส่วนที่ดินที่ผมจะพามาเยี่ยมชมวันนี้อยู่ในซอยนี้นะครับ เข้าไปในซอยนี้ประมาณสักร้อยห้าสิบเมตรพิกัดอยู่ที่ตำบลคลองขวางนะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตรงปากซอยนี้ผมจะมีติดป้ายไว้ เพื่อจะได้เป็นสัญลักษณ์นะครับ จากปากซอยนะครับตรงถนนบางกรวยไทรน้อยเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ก่อนจะถึงที่ดินของเราก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้นะครับซึ่งเขาจะเป็นลักษณะร่องน้ำอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีที่นาอยู่ด้านหลังนะครับ หรือว่าเข้ามาเป็นระยะเดินได้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็จะถึงที่ดินของเรา ตรงหน้าที่ดินผมมีติดป้ายไว้ชัดเจนนะครับ บริบทด้านซ้ายด้านขวาเป็นที่นานะครับ ส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็ยังทำการเกษตรอยู่สลับกับที่ดินว่างเปล่า แล้วก็ เป็นลักษณะที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำเป็นโกดังนะฝั่งนั้นเป็นโกดังสินค้า แปลงนี้เลยนะครับ เนื้อที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา ราคาขายที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ราคาเหมาทั้งแปลงอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าโอนค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ ปัจจุบันที่ดินของเรายังทำนาข้าวอยู่ยังไม่ได้ถมถมเพิ่ม ผมกะด้วยสายตาประมาณสักหนึ่งเมตรก็จะถึงถนนด้านหน้า รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง ยี่สิบหก เมตร แนวลึกอยู่ที่ หกสิบห้า เมตรนะครับ ที่ดินของเราจะหันหน้าไปด้านทิศใต้นะครับ อ่า ฝั่งนี้คือทิศใต้ บริบทใกล้เคียงก็มีที่อยู่อาศัยมีโกดังเก็บสินค้า สลับกับทุ่งนาแล้วก็ที่การเกษตรที่เขาปลูกผักนะ โซนนี้ส่วนใหญ่ทำการเกษตรอยู่ อ่ามีหลักขอบเขตชัดเจนเลยเริ่มจากตรงนี้นะครับ ด้านหน้านี่ผมจะมีติดป้ายไว้ชัดเจนเลย สำหรับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ดินสังเกตได้ไม่ยากนะ เข้าไปด้านในก็จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะเป็นที่เป็นซอยตันนะครับซอยนี้ อ่าเจ้าถิ่นทักทายแล้ว ขอบเขตด้านนี้ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้เลยนะ ด้านหลังก็ชนคันดินเลยฮะ ชนคันดินเลย แปลงนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับท่านที่มองหาที่ดินโซนไทรน้อยเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับหรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อการลงทุนหรือ สร้างธุรกิจนะฮะผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าการเดินทางค่อนข้างจะสะดวกเลยนะครับเข้าออกได้ทั้งสามสี่หกเส้นปทุมบางเลนแล้วก็บางกรวยไทรน้อยก็ได้ ถือว่าสะดวกสบายเลย ผมไม่ได้พาเดินดูด้านหลังนะครับให้เห็นบริบทประมาณนี้แล้วกัน ขอบเขตก็ถึงคันดินนั่นเลยนะ ท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้นะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สี่ หก ห้า นะขุนศรีนะครับครับวันนี้ต้องล่ำลาแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ